พี่น้อง เมื่อกี้ดึงๆ อยู่ครับ หลังนี้ครับ เบิ่งเด้อครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ เอาละพี่น้อง เอา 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 ค่อยๆ ค่อยๆ พี่น้อง ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ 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 เอาเด้อ เด้อ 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 โอ้ งามครับ งามครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แต้มสอง แต้มสอง แต้มสอง
นี่
เอาพี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับ มีอาการครับ มีอาการครับ นี่ครับ ตึงๆ พี่น้อง มาลุ้นครับ นี่ครับ ปาด พี่น้องนี่ เอา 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 ดุก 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 โอ้ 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 ดุกครับ ดุก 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 โอ้ งาม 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 งามครับ ตัวนี้ครับ พี่น้องครับ นี่สุดกะ พอจะได้ครับ นี่ครับ ป๋า พี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับนี่ พี่น้องครับ พาไปใส่เบ็ดอีกคือเก่านะครับ หมายเดิมครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ ครับ วันนี้พาพี่พาน้อง ไปใส่เบ็ดหม่องเก่าแหละครับ หมายเดิม วันนี้เพิ่มเป็น 60 หลังครับ เหยื่อกะเหยื่ออีโรยคือเก่าเลยครับ มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ได้ครับ มื้อนั้น วันก่อนพู้นได้ประมาณโล 2 โล ประมาณ 2 โลแหละครับ ปลาดุก ปลาเข็ง มื้อนี้ก็บ่ได้คาดหวังหรอกครับ โอเค พออยู่พอกินแล้วครับมื้อนี้ เพิ่มเบ็ดไปเป็น 60 ครับ ตอนครั้งที่แล้วเป็นใส่ไป 30 หลัง มื้อนี้พื้นที่มันกว้างขึ้นครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปใส่เลยครับ ไปเบิ่งหมายที่ใส่ครับ หมายเก่าหมายเดิมครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำคือสิ น้ำบกลงครับ ตอนใส่ครั้งแรกน้ำหลายครับ ตอนนี้น้ำแห้งครับ แห้งลงมาเติบหนึ่ง เพราะว่าเขาปล่อยน้ำออก สิหว่านข้าวครับพี่น้อง ครับ ตอนน้าศักดิ์ใส่สิบ่ได้ถ่ายเด้อครับเด้อ เพราะว่าแต่ละคนคงสิฮู้อยู่แล้วว่าใส่เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สิมาให้ถ่ายอีกเทื่อหนึ่งคือใส่เหยื่อใส่หยังแล้วครับพี่น้อง ตอนยาม รอบมืด รอบค่ำ รอบกลางคืน รอบตอนเช้าครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวน้าศักดิ์ใส่ก่อนนะครับเนาะ ใส่เบ็ดให้แล้วก่อนยังมาถ่ายตอนยามอีกทีหนึ่งครับ ครับ พี่น้อง น้าศักดิ์ก็เสียบเหยื่อแล้วล่ะครับ ใส่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างยามอีกจักรอบครับ นี่ ใส่ไปเบิดเลยครับ นี่ครับ น้ำมันแห้งครับ แต่ว่าหากสิใส่เบิ่ง ตอนน้าศักดิ์มาใส่รอบแรกน้ำหลายคักพี่น้องนี่ นี่ครับ ใส่มานี่ มานี่นะครับนี่ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างยามอีกรอบครับ โอเคครับ แม่นเบิดแล้วครับนี่ น้ำขาวๆ นี่ นี่ครับ พี่น้อง ยามเบิ่งครับ พี่น้องย่างเบิ่ง สิถ่ายตอนแต่หลังถือเด้อพี่น้องกันบ่ถือก็บ่ถ่ายเบิ่งครับ ว่านั่นซักสิย่างเบิ่งเสียบเหยื่อนำครับ พี่น้องหลังนี้ถือแล้วครับปลาเข็งน้อยครับ นึกว่านี่ครับโอ้พี่น้อง ปลาเข็งไม้ครับนี่ปลาเข็งหน้าปั้งครับ กำลังสิใหญ่ครับ ยามรอบนึงแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ครับ สีเตี้ยงๆเป็นไงครับนี่ ติดบ่น้อมา กี่เห็นดินดินอยู่พี่น้องติดบ่ครับ โอ้ยปลาเข็งน้อยพี่น้องครับโอ้ยหลุดโอ้ย หลุดจ่อย โอ้ย หลุดครับหลุดบ่ไปยังครับ หลุดจ่อยป้าใหญ่ ป้าน้อยก็เบ็ด เบ็ดใหญ่ ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาพี่น้อง ทางนี้ครับ ยังบ่ทันรอนพี่น้องปล่อยไว้ครับ หลังนี้ อย่างไร ยังอยู่ หลังนี้ครับ รอนครับเสียบเนื้อ พี่น้องหลังนี้พี่น้องพี่น้องหลังนี้ครับนี่ เอาละเอาละปลาหยังครับพี่น้องมาลุ้นครับ โอ้ยปลาเข็งครับปลาเข็งโอ้ย พี่น้องพี่น้อง นี่ครับ สองตัวครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ยแม่นี่เป็นแสนเลยนี่ครับพี่น้อง ไก่สิได้ปนแล้วครับตัวที่สองแล้วครับ ได้สามตัวหลุดไปตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่ไว้นั้น กระลองเนื้อนี่แหละครับนี่ โอ้แม่นี่ก็งามเติบอยู่ครับพี่น้อง พอธรรมดาไอ้นี่แม่นี่ครับ อ่ะ มาละมาละ พี่น้องเห็นดินดินอยู่ๆป่ะครับนี่ครับ ทางนี้รุดบ่ รุดบ่ครับ นิ่งเลยอยู่ อยู่บ่อยู่ โอ้ยขาดอีกแล้ว โอ้ยบ่ทันพี่น้อง อะ สงสัยปลาคอหน่อยดีดมาย่างแห้งพี่น้อง โอ้ แดดแห้งครับพี่น้องขนาด5 โมงอะได้พี่น้องนี่5 โมงกว่าแล้วครับ แต่เว้นยังมาทันโตดินแล้วครับ ย่ามอีกรอบนึงครับก็จะเข้าบ้านแล้วครับเดี๋ยวมือแรงก็สิมาย่ามอีกรอบครับ สวัสดีครับผมพอกันอีกตอนกลางคืนครับ มายามเบ็ดครับมื้อนี้ คืนนี้สิเป็นยังไงครับมาลุ้นครับ ไปกับคนเก่าแล้วครับนี่ ลุงจักรครับลุงจักรนี่ไปกับลุงจักรเด้อครับเด้อ มาพาพี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง ไปลุ้นครับว่าสิได้บ่ได้ครับ มื้อนี้ใส่60หลัง เบิ่งท่าทางแล้วคือสิ จังไดบุนี่ น้ำมันแห้งครับป้ามันก็ลงสระที่บัด แต่ก็มาลุ้นครับว่าสิได้บ่ได้ หอดบ่หอดบ่แล้วครับพี่น้อง ครับน้ำมันแห้งครับนี่ หลังแรกครับ
ครับพี่น้องย่ามเบ็ดก็บ่ได้พอโตหรอก
หลังแรกเป็นไงพี่น้องโอ้ยเหงื่อร้อนที่นี่ร้อนเหงื่อครับ เสียบครับเสียบ เสียบเหงื่อครับ เสียบเหงื่อก่อนเด้อครับ นี่ ร้อน ผ่าเบิ้งนี่ นี่ครับ ขั้นนี้สะบัดขึ้นโคกเลย สะบัดดีขึ้นมา
แง่มึงก็ได้ครับ
นี่ครับเวลาเสียบเนี่ยครับพี่น้อง
มัน ดินสะบัด ตัวใหญ่เด้อครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวใหญ่แห้ง มันดีดขึ้นแบบเบ็ด
ปลาดุกปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครับ เดี๋ยว อ่ะ ถือไว้อ่ะถือสออันนี้ไปเด้อ
โอเค
เดี๋ยวครับ
ครับ
เห็นหนวดแล้วครับเห็นหนวดอยู่
ตอนนี้กำลังสิลงไปเอาอยู่ด้วยครับ ก็เห็นอยู่ ที่ได้มาหรือหักที่ได้ไป ก็แล้วแต่ เพราะว่าหญ้ามันหลายครับ
พี่น้องครับ นี่สุดกะ พอจะได้ครับนี่ครับ อ๋อพี่น้องต้องบอกไงครับนี่ ปลดก่อนครับปลดก่อน
โอเคครับ กำลังปลดปลา
โอ้พี่น้องนี่
ปลดปลา โอ้
ตัวงามครับ
ได้ตัวใหญ่นะครับได้ตัวใหญ่นะครับ
หนึ่งตัวหนึ่งแต้มเลยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เบิ่งสภาพครับผู้ซอยครับเนี่ยเอามานั่มครับ ตกกันแต่ <laughs> หันหน้ามาให้ พี่น้องเบิ่งอาการไปไหนนี่
โอ้ก็อยู่จังซี่แหละครับ
<laughs> โอ้ยเนาะให้ยางในกันแต่ที่บ่ยาง ไปเก่งแล้วกันแต่ กล่องกับพ่อกล่องพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันแท้นี่ครับเบิ่งกันแท้นี่
<laughs> ให้ถือกล่องให้กันทั้งกล่องทั้งคน <laughs> โอ้ย ไปพี่น้องย่าเม็ดต่อ พี่น้องเมื่อกี้ดึงอยู่ครับหลังนี้ครับ เหมือนเด้อครับปลาดุกครับปลาดุกครับ เอาละพี่น้องเอา ค่อยๆค่อยๆพี่น้องค่อยๆ ครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาเด้อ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  โอ้งามครับงามครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว แต้มสองแต้มสองแต้มสอง
เนี่ย
เอาละ
มันจังขาด
เดี๋ยวได้จะได้ อย่าเพิ่มเปิดอย่าเพิ่มเปิด
เนี่ย
โอ้ยครับนี่ครับตัวนึงครับตัวสองแล้วครับนี่
เฮ้ ตัวแรกอะปลากระเดือด ครับเด้อครับมือนี้ถือว่าเพื่อนผูก มาอีกโต๊ะสอง โต๊ะสามโต๊ะสี่บ่ท่านได้พูด แต่ว่าที่ให้เบิ่ง มันเป็นปลาดุกเด้อครับ
พี่น้องปลาดุกครับ
ของแท้
ปลดครับปลดปลดเห็นบ่เห็นบ่
ครับ กำลังปลดออกจาก
นี่ครับ
เชือก
งามๆเลย
โอ้ยออกจากเบ็ดนั่นแหละ ครับจะ บ่ได้ว่าอิหยังมากมายดอกกะ ให้ท่านได้เห็น
โอ้ยขาดตัวนี้ดึงขาดบน พี่ดูก่อน เดี๋ยว พี่น้องหลังนี้ครับโอ้กองคงนงเลยนี่ โอ้คันเบ็ดพี่น้อง แต่สิติดบ่ติดเด้อพี่น้องมาลุ้นครับ ติดบ่พี่น้องติดบ่นี่โอ้โอ้โอ้ อยู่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  อยู่ครับอยู่ครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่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 ง โอ้พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับ มาลุ้นครับมาลุ้น ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่ครับตัวงามเลยครับ ปลาพี่น้อง เบิ้ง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  โอ้ย ตายตายแบบนี้ งาน ใจเย็นใจเย็น ปลดครับปลดปลดปลาครับ ปลดปลาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับหลังนี้ครับ มีติ๊งๆครับพี่น้องครับไปยังครับบอลลูนครับนี่ โอ้พี่น้องโอ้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 ดุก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 ครับดุกครับดุก ดุกครับดุกครับ โอ้ โตที่สี่แล้วครับสี่โตสี่แต้มแล้วครับพี่น้องครับ เอาละครับ มาแล้วขึ้นนี่มาแล้วครับ งามครับใส่งามๆเลย เอาละครับ บอติ้งครับ ไม่ไก่ยังยุบๆครับนี่ โอ้ ครับแต้มที่สี่พี่น้อง ปลดครับปลดปลดกันเด้อครับเด้อพี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับมีอาการครับมีอาการครับนี่ครับ ตึงๆพี่น้องมาลุ้นครับนี่ครับ ปาดพี่น้องนี่ เอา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 ดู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 โอ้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 ดุกครับดุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ครับ อยู่ดูอยู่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  โอ้พี่น้องบ่ติ้งบ่หยังเลยครับนี่ โอ้จังจังจัง นี่ครับตัวใหญ่งามเลยครับ ปาด ตัวที่หาครับหาโตหาแต้มแล้วพี่น้อง ปลดป้าครับ โอ้ พี่น้องหลังนี้เบิ่งครับ ดีดครับสะบัดเลยนี่ ดีขึ้นครับ พี่น้องพี่น้อง หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ป้าหยังครับมาลุ้นครับนี่ ลุ้นครับลุ้นครับโอ้ดุกหน่อยครับดุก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  ครับพี่น้องครับนี่ เท้าๆเลยพี่น้อง ตัวที่หกครับ เก็บครับบดบ้าครับ นี่ครับ โอ้กำลังงามๆเลยพี่น้องครับ รุ่นนี้ครับ ปลดป้าครับ ครับหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ยามแล้วล่ะครับเมื่อคืน ได้ปลาดุกครับมื้อนี้มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยครับพกโต้ครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้นี่ ปลาดุกครับพกโต้ครับมีแต่ใส่สวยๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปสรุปอีกอยู่บ้านอีกทีนึงครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้องนี่ก็เปลี่ยนตัวครับมากับบาแมนครับหันหน้ามานะครับนี่ ครับบาแมนครับ พอน้องมาแล้วครับ วันนี้เอาปืนอัดลมมานำ ปืนแก๊สครับ ยามเม็ดคืนนี้ครับ เหมือนเสาพอกันไหมนะครับเนาะคืนนี้ก็เอาไว้สมีครับพอกันคลิปเอ้ย พอกันตอนเช้าครับ6 โตครับ ผลงานคืนนี้ เอาลุงจากมาพี่น้องเอ้ยตกกันเที่ยสองเถื่อ โอ้ย เมาก็บ่บอกกันเว้ย สวัสดีตอนเช้าอีกทีนึงครับพี่น้อง เช้านี้มื้อนี้ครับ ยามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้ครับตอนเช้าครับเมื่อคืนได้ปลาดุก6 โตครับ ล้วนๆเลย เกือบ2 โลไปเลยครับมีแต่ตัวงามๆ ได้ครับ หอดแล้วครับหอดมาหอดบอลพี่น้อง ยามเลยครับหลังแรกเลยครับพี่น้อง เงียบครับหลังแรกเงียบ ฮะ ร้อนครับ เอ้ย หลังแรกร้อน หลังสองครับ หลังสองมองนี้ เบ็ดหาย ว่าเบ็ดหายพี่น้อง เดี๋ยวให้นักซักกูเบ็ดก่อนครับพี่น้อง อย่ามา เบ็ดคันที่สองหายครับเบ็ด หายไปหลังหนึ่งครับ บ่หัวเปล่าไปหักหรือว่าคนหลักบ่ฮู้พี่น้อง หาบ่พอในกันหน้าก็บ่เห็นป้าดินครับบ่มีหยัง นี่ครับ เมื่อคืนก็หายหลังหนึ่งครับตัวสิน้ำหาอยู่ ป้าเอาไปคือจังได ผมเสียบบ่แน่นปานใดครับ มาลุ้นกันครับสิหาพ่อบ่ครับสองหลังแล้วครับหาย หมานมาตัวหนึ่งแล้วครับปลาเข็งครับปลาเข็ง เสาร์นี้ครับ มันๆครับ ตัวละ โอ้เปี่ยงก็สิแสบพี่น้องโอ้ตาออกเลยครับ โอ้ยเนาะ ตัวงามๆครับ เก็บปลาครับ พี่น้องหลังนี้ครับโดนอีกแล้วครับปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับนี่ครับโอ้ เสานี่สองตัวแล้วครับปลาเข็งครับ แซวฝีหลายๆได้ปนแล้วครับ ครับพี่น้องนี่ โอ้สิติดแล้วครับนี่ครับเอาละครับเอาละครับไปยังแล้วครับนี่ เอาละครับเอาละครับหมานบ่ครับพี่น้องไปยังครับมาลุ้นครับ โอ้ปลาดุกครับปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับ พี่น้องนี่เสานี่ครับปลาดุกตัวที่แรกตัวแรกครับ โอ้ตัวงามเลยพี่น้องครับ โอ้ ใส่สวยๆครับ พี่น้องมองนี่ครับ เก็บปลาครับพี่น้องครับเก็บปลา เสานี่สามโตสามแต้มแล้วพี่น้อง ไปครับบนหลังต่อไปครับ สรุปยอดครับพี่น้องเปิดในกระมังให้เบิ่งครับ นี่ครับ ปลาดุก นี่ตัวนี้ใต้ครับ ใต้ ปลาเข็งกับปลาดุกครับใต้ครับใต้แต่เมื่อคืนมาใต้ครับมาตอนเช้า เดี้ยง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เข้าบ้านแล้วครับ เดี๋ยวงัวออกไปลามได้มา ปลาดุก 7โต้ครับปลาเข็งอีก หาโต้ครับ ใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ ย่ามเมื่อคืนน้ำตอนเช้าน้ำครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ